มีท่านผู้รู้ได้กล่าวเปรียบเปรยไว้ว่า พระพุทธศาสนา เปรียบดังไม้ใหญ่ที่กินน้ำน้อย สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดแก่มหาชนมากมาย แต่ทว่าใช้ทรัพยากรเพื่อการดำรงอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น พระภิกษุสามเณร ขบฉันเพียงวันละหนึ่งบาท เมื่อฉันแล้วก็นำกำลังเรี่ยวแรง มาสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้เกิดขึ้น ประโยชน์ตน คือการบำเพ็ญสมณธรรม มุ่งฝึกฝนอบรมตน เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ส่วนประโยชน์ท่าน คือการนำธรรมะของพระพุทธองค์มาเทศนา สอนสั่งมหาชน ให้รู้จักเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จะได้หมดทุกข์ พบสุขในปัจจุบัน และสุขในโลกหน้า หากเปรียบดังโรงเรียน ก็เป็นโรงเรียนสอนศีลธรรม หากเปรียบเป็นโรงพยาบาล ก็เป็นโรงพยาบาลรักษาไข้ใจให้แก่ผองชน สร้างคุณประโยชน์มากมาย แต่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเล็กน้อย มีเพียงภัตตาหารหล่อเลี้ยงสังขาร เพียงวันละบาทเท่านั้นเอง แม้แต่การใช้ผ้าไตรจีวร ที่ญาติโยมถวายมาด้วยความศรัทธา พระบรมศาสดา ยังสอนให้พระภิกษุสามเณรรู้จักมัธยัสถ์บริโภคใช้สอยอย่างเหมาะสม คุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ให้เหลือทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เลย แม้แต่น้อย ในเรื่องนี้พระเจ้าอุเทน มหาราชาแห่งนครโกสัมพี ได้เคยตั้งข้อสงสัยในการใช้สอยผ้าไตรจีวรของหมู่สงฆ์ จึงได้เรียนถามจากพระอานนท์โดยตรง ดังเหตุการณ์ที่มีบันทึกไว้ว่า สมัยหนึ่ง พระอานนท์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ห้าร้อยรูป ได้จาริกไปยังนครโกสัมพี และเข้าไปพักอยู่ในพระราชอุทยานของพระเจ้าอุเทน เหล่าพระมเหสีและนางสนมกำนัลของพระเจ้าอุเทน ได้สดับข่าวอันเป็นมงคลนั้นแล้ว จึงพากันไปฟังธรรมจากพระอานนทเถระ และได้ถวายผ้าห่มจำนวนห้าร้อยผืนแด่ท่าน ครั้นพระเจ้าอุเทนทรงทราบเรื่อง ก็ทรงติเตียนเพ่งโทษว่า เหตุไฉนพระสมณะศากยบุตรเช่นพระอานนท์ จึงรับจีวรไว้มากเกินตัวถึงเพียงนี้ พระองค์จึงเสด็จเข้าไปหาพระอานนท์ เพื่อตรัสถามให้คลายสงสัย ฝ่ายพระอานนท์ ได้ทูลตอบพระราชาถึงเรื่องราวการใช้สอยผ้าของพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนานี้ว่า มหาบพิตร ผ้าจำนวนมากที่พระมเหสีของพระองค์ถวายมานั้น อาตมภาพรับไว้เพียงพอแก่อาตมภาพแล้ว ก็จะถวายผ้าที่เหลือให้แก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้มีจีวรเก่าต่อไป สดับคำทูลตอบของพระเถระแล้ว พระราชาก็ยังทรงคลางแคลงพระทัย จึงตรัสถามต่อไปว่า ก็แล้วภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ จะทำอย่างไรกับจีวรเก่าของตนเล่า พระเถระได้ทูลตอบไปว่า ภิกษุเหล่านั้น ก็จะยกจีวรเก่าของตน ให้แก่ภิกษุผู้มีจีวรเก่ากว่า แม้กระนั้นพระราชา ก็ยังถามต่อไปอีกว่า ก็แล้วภิกษุเหล่านั้น จะทำอย่างไรกับจีวรเก่าค่ำคร่าพวกนั้น ท่านจะทำผ้าเหล่านั้น ให้เป็นผ้าดาดเพดานมหาบพิตร เอ๊แล้วผ้าดาดเพดานเก่าล่ะ ท่านพระอานนท์ ท่านจะเอาไปไว้ที่ไหน ภิกษุทั้งหลาย ก็จะนำผ้าดาดเพดานเก่าเหล่านั้น มาใช้เป็นผ้าปูที่นอนมหาบพิตร แล้วท่านจะทำอย่างไรกับผ้าปูที่นอนผืนเก่าล่ะ ก็จะนำผ้าปูที่นอนเก่านั้น มาใช้เป็นผ้าปูพื้นต่อไปมหาบพิตร ก็แล้วผ้าปูพื้นเก่าละท่าน จะทำให้เป็นผ้าเช็ดเท้าต่อไปมหาบพิตร แล้วท่านจะทำอย่างไรกับผ้าเช็ดเท้าเก่าล่ะ ก็นำมาทำเป็นผ้าเช็ดฝุ่นมหาบพิตร ท่านจะทำอย่างไรกับผ้าเช็ดฝุ่นผืนเก่าเหล่านั้น ก็จะนำมาโขลกให้ละเอียด แล้วขยำเข้ากับโคลน นำไปฉาบทาฝากุฏิต่อไปมหาบพิตร ถ้อยแถลงของพระอานนท์ ได้ยังความศรัทธาเลื่อมใสให้บังเกิดแก่พระเจ้าอุเทนอย่างยิ่ง พระองค์ถึงกับทรงดำริว่า โอ๋หนอ พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรทั้งหลาย นำผ้าไปใช้ได้อย่างคุ้มค่าเหลือเกิน ไม่เหลือทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เลย ครั้นแล้วพระเจ้าอุเทน ก็มีรับสั่งให้ราชบุรุษ นำเอาผ้าเนื้อประณีต มาน้อมถวายแด่พระอานนท์เพิ่มเติมอีกถึงห้าร้อยผืน เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่ท่าน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ได้ยังความเลื่อมใสให้บังเกิดแก่มหาชนทั้งหลาย ซึ่งต่างก็พากันน้อมนำผ้ามาถวายแด่พระอานนท์และเหล่าภิกษุสงฆ์ ในพระธรรมวินัยอยู่เนืองๆชนที่มิได้ศรัทธามาก่อน ก็หันมาศรัทธาเลื่อมใส ผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้ว ก็เพิ่มพูนความศรัทธาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองสืบมา ก็เพราะความสำรวมระวัง และความเป็นผู้รู้ประมาณในปัจจัยสี่ ของพุทธบุตรทุกรูปนั่นเอง สำหรับฆราวาส เสื้อผ้าอาภรณ์ อาจเป็นเพียงเครื่องประดับร่างกายให้สวยงาม และใช้บ่งบอกรสนิยมทางสังคม ทว่าสำหรับบรรพชิตแล้ว ไตรจีวร คืออัฐบริขารที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ป้องกันความหนาวร้อน และปกปิดความละอาย ภิกษุทุกรูป ต้องพิจารณาโดยแยบคายทุกครั้งที่นำมานุ่งห่ม ผ้าไตรจีวร จึงเป็นดั่งเครื่องกรองกิเลส ยังใจให้ละเอียดลุ่มลึก ทั้งยังเป็นผ้าผืนสุดท้ายในสังสารวัฏ ที่เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายใช้ห่มกาย ภิกษุใดรู้ประมาณในการใช้สอย ย่อมเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ และย่อมยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่พระพุทธศาสนา สืบไปตราบนานเท่านาน